สวัสดีครับ อยู่ที่ร้าน Eat am R นะครับ ก็เป็นสาขาแฟชั่นที่เปิดใหม่นะ คนเยอะมากเลยนะ ก็อันนี้เราสั่งเป็นสเต็กปลาทอดแล้วก็มีกุ้งด้วยนะ แล้วก็ สั่งตัวซุปซุปเห็ด แล้วก็มีตัว ส้มตำนะครับ นี่ส้มตำเนี่ยเขาจะเด็ดมากเลยนะ ขอชิมส้มตำเขาก่อนนะครับ นี่ น่ากินมาก อือหือ กรอบอร่อยครับ รู้สึกว่ากินที่ร้านอร่อยกว่าที่เราเคยสั่งมานะ อร่อยกว่า อือหือ ซุปเผ็ดนี่ครีมเข้มข้นมากนะครับ แล้วก็เผ็ดแน่นมาก นี่โอ้โห เยอะมากครับ อืม คุ้มมาก คนเขาก็อร่อยนะ เมื่อกี้ลองชิมไปอันหนึ่งแล้วนะครับ อร่อยมาก แล้วก็ ปลาทอดนะครับ สำหรับใครชอบแบบเปรี้ยวๆเนี่ยก็สามารถบีบมะนาวได้นะครับ ผมก็ชอบบีบไปในนี้นะ น้ำจิ้ม นี่ อืม กรอบอร่อยมาก กุ้ง อร่อยไม่ผิดหวังเลยนะครับ รอคิวนานนิดนึงช่วงนี้นะ แต่ว่ารสชาติเนี่ยคุ้มค่ามากเลยนะครับ ก็ใครที่ไม่เคยลองเนี่ยก็อย่าลืมมาลองกันนะครับ